ดีจ้า พบพ้อกับ maerin เด้อจ้า มื้อนี้ maerin สิมาเฮ็ดลาบปลาดุกสู่กินจ้าพี่น้อง ปลาดุก maerin ก็ได้มาแล้ว ไปซื้อจากตลาดมาสี่โตจ้า วัตถุดิบเฮาก็มีเนาะ เกลือ พริก ข้าวคั่ว พริกข้าวคั่วที่เฮาคั่วเองแล้วจ้านี่ ผงนัว แล้วก็เอาปลาร้าแบบนี้เป็นโต เพราะว่าสิใส่น้ำต้มสำหรับคนลาบจ้านี่ แล้วก็น้ำปลาจ้า แล้วก็มีหอม กระเทียม บักนาว ข่า ตะไคร้ ใส่หม้อต้มจ้า อันนี้ก็ผักกับเนาะ นี่บักเขือพวง บักแข้ง บักเขือเปราะเฮานี่ล่ะนี่ ถั่วพูค่ะ ถั่วพูก็มีจ้า แล้วก็ต้นหอม สะระแหน่ หอมเปรย์ หอมสดเฮานี่ล่ะจ้า มีส่ำนี่แหละเด้อ เครื่องปรุง เดี๋ยวสิพาลงมือทำเด้อจ้า สิมาย่างปลาเด้อจ้าพี่น้อง เอาแบบนี้เลย เอาจะได้ย่างแบบนี้มันค่อยบ่ติด ย่างปลาให้มันเหลืองๆ ซะก่อน ค่อยสิไปเอาแต่เนื้อมันบาดนี้ พี่น้อง ปลาดุกย่าง maerin ก็เสร็จแล้วเนาะ นี่ maerin สิเอามาแกะเนื้อเด้อจ้าบาดนี้ แกะเนื้อฟัก ดูจังซี่โลด หัวปลาเฮาบ่ถิ่มเด้อจ้ะ เฮาสิไปใส่น้ำต้ม เฮาสิเอามาคนลาบ มันจะนัว นี่จ้ะ ใส่เลย ก็สิเอาปลาร้ามาใส่ไป ปลาร้ามากรองใส่เด้อจ้ะ ปลาร้าเป็นตัวเฮานี่ล่ะจ้ะ มันค่อยนัวจ้า น้ำปลาร้าใส่คนลาบ มันจะแซ่บ ใส่เลยจ้ะ เอาใส่เบิดนี่ล่ะ เอาก็เอาขึ้น นี่ นี่พี่น้อง เฮาก็กรองเอาน้ำปลาร้าใส่นี่ อันนี้แกะเนื้อปลาออกมาแล้วเนาะ อันนี้ก็สิสับจ้ะ เตรียมลาบจ้ะ จ้า แม่ลินสับปลาดุกแล้วเนาะ แม่ลินสิหั่นข่าใส่นำเด้อค่ะ หั่นเป็นตอนมนๆ เลย เวลากินแล้วมันสิแซ่บ มันสิได้หยำข่านำแบบบ่มีคาวเลย แซ่บจ้า สับๆ นี่ ชิ้นน้อยๆ จ้า นี่สับแบบนี้จ้า นี่จ้า เอาใส่เลยจ้า นี่ เฮาก็สิปรุงบาดนี้จ้า พี่น้อง แม่ลินสิมาปรุงลาบแล้วจ้า แม่ลินสิเอาน้ำนัวที่ต้มเมื่อกี้หัวปลาใส่ปลาร้านะจ้ะ มาคน มาคนลาบ เฮาบ่ต้องใส่หลายเด้อ คนหลายมันสิเป็นป่น อีกจักหน่อยนะ เอาพอบาด อันดับแรกต้องใส่ผงนัวก่อนจ้ะ เดี๋ยวก็ใส่บักนาว ใส่อีกก่อนมันค่อยสิแซ่บพี่น้อง คนก่อนจะเบิด เกลือจ้า เกลือ เกลือจักหน่อย นี่ บักนาวเด้อบาด บีบสดๆ เลยบักนาว นาวจากสวนแม่ลินเองจ้า ใครมักรสจัดก็ใส่ส้มๆ แม่ลินก็มักจัดใส่อีกก่อน เอาพอดีนี่ละ ส้มหลายมันก็บ่แซ่บนะ ใส่พริกป่นเข้าไปนะ พริกป่น ตามด้วยข้าวคั่ว ซิมเบิ่งก่อนว่าน้ำปลาร้ามันนัวอยู่ เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาทีหลังจ้า เอาบักพริกใส่อีกก่อนดอก มักเผ็ดๆ เผ็ดบ่แซ่บเด้อลาบปลา ซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ ซิมกับเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันพอดีบ่ บ่พอสิเติมน้ำปลา ใส่น้ำปลาจักหน่อยอีกก่อน บ่นัว บ่ส้ม ใส่บักนาวอีกพร้อม พอเลยจ้า ใส่หอมค่ะ หอมแดงค่ะ หอมแดงเข้าไปก่อน หอมรวม เสร็จแล้วจ้า ใส่แหน่เข้าไปเลย ไว้ใส่ต้มด้วย เรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ลาบ maerin ลาบปลาดุกแซ่บๆ เตรียมเสิร์ฟจ้า จ้าพี่น้อง ลาบ maerin ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า maerin ขอลาไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ที่มาเบิ่งคลิป maerin จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งได้เด้อจ้า เพื่อว่าเทื่อหน้าสิได้แจ้งเตือนให้พี่น้องมาเบิ่งคลิป maerin ต่อไปจ้า สวัสดีจ้า ได้ปะ เดี๋ยว